สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันวันศุกร์ที่ สิบสี่ เดือนมกราคมนะคะอ่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้สอนออนไลน์นะคะ เดี๋ยววันจันทร์เราก็จะเจอกันแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด หน่วยสีแสนสวยวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนเรื่องเมื่อวานกันนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอ่าสีธรรมชาติใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมว่าสีธรรมชาติมีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนกัน สีธรรมชาติที่ได้จากธรรมชาติใช่ไหมคะ ก็ได้จากพืชต่างๆ สีน้ำเงิน สีฟ้าเราจะได้จากดอกอัญชันนะคะอ่าสีเหลืองใช่ไหมคะ เราจะได้จากขมิ้นอ่าจากอ่าของผลของฟักทองนะคะ สีเขียวเราจะได้จากใบเตย หรือใบยะนาง ใบคะน้านะคะอ่าสีดำนะคะ เราก็จะได้จากอ่าของถั่วถั่วดำนั่นเองนะคะ สีชมพูบานเย็นนะคะ เราจะได้จากแก้วมังกรนั่นเองนะคะ สีแดงนะคะ เราจะได้จากดอกกระเจี๊ยบนั่นเองนะคะ เห็นไหมเมื่อวานนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับธรรมชาติ สีที่ได้จากธรรมชาตินะคะ วันนี้เราไปทบทวนอ่าวันนี้เดี๋ยวเราไปก่อน เราทบทวนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูสาระการเรียนรู้กันนะคะ วันจันทร์เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องสีใช่ไหมคะ วันอังคารเราเรียนเกี่ยวกับประเภทของสี วันพุธเราเรียนเกี่ยวกับแม่สี วันพฤหัสเมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับสีธรรมชาติ วันนี้วันศุกร์อ่าเราจะเรียนเกี่ยวกับประโยชน์และโทษของสี เดี๋ยวเราไปดูกันว่าประโยชน์ของสีมีอะไรบ้างนะคะ ประโยชน์และโทษของสีมีอะไรนะคะอ่าเราไปดูประโยชน์ก่อน ประโยชน์ของสีนะคะ ให้อาหารให้สีกับอาหารดูสดใสมากเลยนะคะอ่านี่คือนะคะประโยชน์ของสีนะคะอ่าดูซิขนมอ่าน้ำแข็งน้ำก็น่าทานใช่ไหมคะอ่าประโยชน์ของสี ประโยชน์ของสีเราเอาสีไว้ทาตกแต่งบ้านนะคะ เราอยากให้บ้านสวยงามนะคะ เราก็ใช้สีตกแต่งบ้าน อยากให้ห้องน้ำสวยงาม ก็เอาสีมาตกแต่งนะคะ อยากได้สีไหนก็เอาสีมาตกแต่งนะคะอ่าประโยชน์ของสีอีก เมื่อเราวาดรูปเสร็จอ่าเราก็สามารถนำสีมาระบายอ่าอยากได้สีอะไรก็ระบายสีให้สวยงาม อันนี้คือประโยชน์ของสีนะคะ เวลาที่เด็กๆวาดรูปแล้วเด็กๆก็สามารถเอาสีมาตกแต่งได้นะคะ ประโยชน์ของสีเอกนะคะ เสื้อผ้าอ่าเอาไว้ตกแต่งเสื้อผ้า อยากได้เสื้อสีแดง เสื้อสีเหลืองนะคะ ก็เอาสีมาย้อมนะคะ ให้เป็นสีอะไรอยากได้สีแดง สีดำ สีเหลือง สีฟ้า สีอะไรต่างๆ ก็สามารถ เอาสีมาตกแต่งเสื้อผ้าได้นะคะต่อไปประโยชน์ของสีอีกเมื่อเอาสีมาผสมอาหารนะคะใช้เป็นสีผสมอาหารก็ได้นะคะ อยากได้ขนมเป็นสีอะไรก็เราก็เอาสีผสมอาหารนั้นมาผสมกับอาหารนะคะต่อไป ประโยชน์ของสีอีก เป็นสัญลักษณ์ของสีของจราจรสัญลักษณ์ต่างๆใช่ไหมคะสัญลักษณ์ของสีจราจรก็เป็น ไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของการจราจรนะคะต่อไปไปดูโทษโทษของสีนะคะอาจะจะเป็นสารเคมีนะคะถ้าเราใส่ในขนมในปริมาณมากเกินไปใส่ในอาหารในปริมาณที่มากเกินไปเห็นไหมสีมันฉูดฉาดมากใส่ในอาหารมากเกินไปมันก็จะทำให้เกิดโทษแก่ร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะต้องเวลาใส่ผสมอาหารเราต้องใส่นิดเดียวนะคะไปดูเห็นไหมสีสันแบบนี้นะคะใส่ในอาหารมากเกินไปมันก็จะทำให้เกิดโทษแบบนี้เราก็ไม่สามารถทานได้นะคะแบบนี้เห็นไหมใส่ในสีสันอาหารมากเกินไปเป็นไงจะทำให้เกิดโทษร่างกายเราเป็นไงคะอ่าอ่าเห็นไหมในมะม่วงไอ้มะม่วงดองต่างๆเห็นไหมนักเรียนก็สามารถควรที่จะดูว่าอ่าเวลาเขาดองอาหารดองผลไม้ใช่ไหมคะเราก็ควรจะเลือกดูนะคะว่าสีสันมันเป็นยังไงแบบนี้เด็กๆไม่ควรที่จะซื้อทานนะคะโทษอ่าเห็นไหมอันตรายที่จากสีผสมอาหารเป็นไงคะถ้าเราใส่มากเกินไปมันจะทำให้เกิดโทษทำให้เกิดโทษเป็นไงคะร่างกายเป็นไงเอ่ยเห็นไหมเมื่อเราทานอาหารนี่ทานอาหารที่ผสมสีสังเคราะห์เข้าไปมากเกินไปนะคะอ่าร่างกายมันก็จะทำให้เราเป็นผื่นแดงขึ้นมาแบบนี้นะคะร่างกายเป็นไงอ่อนเพลียปวดท้องเพราะว่าทานอาหารที่มีสีผสมอาหารมากเกินไปเขาใส่สีสังเคราะห์มากเกินไปใช่ไหมคะเมื่อเราทานมากๆจะทำให้เราปวดท้องอ่อนเพลียเหงื่อออกร่างกาย ซีดผอมไม่มีแรงเป็นผื่นนะคะนักเรียนต้องสังเกตดูนะคะอ่าต่อไปไปดูคุณค่าพลสารนะคะความจริงข้อสองนะคะพระเจ้าตรัสว่าหนทางความจริงและชีวิตใช่ไหมคะอ่าความจริงก็คือว่าถ้าเราทานอาหาร ที่เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะที่ใส่สีอ่าอ่า ที่ใส่สีนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าเราทานอาหารทาน ของดองที่ใส่สีมากเกินไปมันก็จะทำให้เกิดโทษนะคะอ่าความจริงก็อีกอย่างคือสีสีใช่ไหมคะเอามีประโยชน์คือเอาสีไว้ทาบ้านไว้ตกแต่งเสื้อผ้าอันนั้นคือประโยชน์ของสีใช่ไหมคะอันนั้นคือความจริงนะคะวันนี้คุณครูนกยูงขอจบคลิปการสอนลงเพียงเท่านี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราเจอกัน วันจันทร์ที่ห้องเรียนนะคะเด็กๆวันนี้ จบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ